คนปกตินี่คือคือคนที่ทำงานประจำอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับผม เอาเอาตั้งแต่เออตอนที่แบบพี่ใช้ชีวิตในการเรียนเลยก็ได้ครับว่าแบบว่าพี่มีการแบ่งเวลาอะไรตรงนี้ยังไงมาสนใจตรงนี้อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ คือ อย่างเราทำงานด้านดนตรีอย่างเงี้ยครับ ยังไงมันคนละคนละชีวิตกันอยู่แล้วแหละเราก็จะมีช่วงว่างในช่วงที่คนอื่นเขายุ่งแล้วก็เราก็จะยุ่งในช่วงที่คนอื่นเขาว่าง ฉะนั้น การจัดสรรเวลามันจะ มันจะมันจะทำตามคนอื่นไม่ได้อะครับอืมเราต้องมีระบบของเราเองอย่างเราเราจะมีเวลาว่างเยอะแต่เราก็ต้อง เนื่องจากเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยครับเราเราต้องเราต้องเราต้องมีการเหมือนกับมีวินัยในตัวเองกว่ากว่าคนอื่นนะครับอย่างเราอย่างผมเคยทำงานประจำบ้างช่วงหนึ่งเนี้ย มันก็มันก็สบายดีนะตอนนั้นไปทำไปทำ Deloitte ไป ไปเป็นกึ่งกึ่งแบบโอเปอเรเตอร์แบบทำสัมมนาแบบเหมือนกับ organize สัมมนาแบบผู้ร่วมเข้าสัมมนาแล้วเราต้องจับทุกอย่างอะไรเงี้ย มันมีเวลาแบบชัดเจนดีไงว่าเราต้องไปกี่โมงหน้าที่ขอบเขตเราคืออะไรแต่ว่าตอนทำจำได้เลยว่าแบบ ว่าทำแล้วก็แบบแล้วมันก็แบบแบบฉันทำอะไรอยู่ฉันทำอะไรอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยแต่ก็แบบเออแต่ก็ดีนะวันหนึ่งก็ได้ตังค์ง่ายดีอะไรเงี้ยเทียบกับงานอื่นๆธรรมดาที่เราแบบ แบบ เดือนไหนงานน้อย เงินน้อยมากเดือนนั้นแต่เดือนไหนงานเยอะอ้าวกลายเป็นงานชนกันกลายเป็นต้องยอมเสียบางงานอีกอะไรเงี้ย แต่ว่า ไอเราก็เลือกแล้วล่ะว่าเราจะต้องมาทางนี้เพราะว่า ตอนนั้นทำงานประจำแล้วมันมันไม่ไหวจริงๆมันมันความรู้สึกมันไม่ใช่จริงๆครับที่แบบอ่าพักเที่ยงโอเคต้องมานั่งคิดว่ากินอะไรดีเที่ยงนี้แบบแถวบริษัทมีอะไรกินเอาการใช้ชีวิตกับการคิดเรื่องแบบเรื่องของกินให้ให้ไม่เบื่อแบบ เรารู้เลยว่าแบบโอเคแบบไลฟ์สไตล์นี้ไม่ใช่เราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่เราก็ชื่นชมช่วงเวลานั้นของชีวิตนะเพราะว่ามันก็ได้ทำให้เรารู้อะครับว่าว่าเราไม่เหมาะกับอะไรอืม นั่นแหละถ้าเกิดเป็นฟรีแลนซ์วินัยต้องมากกว่าคนอื่นเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดช่วงไหนขี้เกียจปุ๊บอ่าปล่อยไปเรื่อยๆคราวนี้งานก็ไม่เดินมันก็ไม่มีอะไรเดิน
ก็ถามว่าชีวิตของพี่เอาพูดถึงวัยเรียนเลยแล้วกันเนาะตอนเรียนไม่วัยเรียนกับทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติ คือต้องบอกเลยว่าพี่เป็นคนเข้าห้องเรียนนะครับพี่ไม่โดดเรียนนะฮะพี่ให้ความสำคัญกับการเรียนมากอ่ะพี่จอนได้นะฮะ ยิ่งยิ่งยิ่งสูงต้องยิ่งเข้านะครับยิ่งยิ่งเรียนยิ่งอยู่ปีสูงก็ต้องยิ่งเข้านะฮะพี่ handle นะครับพี่จัดตารางของตัวเองพี่ว่าค่อนข้างโอเคแหละคือทั้งเรื่องงานนะฮะตอนที่คนเขาพักกันหรือเขากลับบ้านกันพี่ต้องทำงานนะครับมาเรียนพี่ต้องเข้างานพี่ต้องเข้าพี่ต้อง ทำงานกลุ่มนะครับพี่ไม่เคยขาดเลยเพราะว่าพี่เชื่อว่าเรามาเรียนที่มหาลัยและสิ่งที่เราเรียนรู้มากกว่าอาจารย์คือเรียนเราเรียนรู้จากสังคมแล้วก็เพื่อนๆของตัวเรานะครับอย่าคิดว่าเออแบบเรามีฝันจะเป็นผู้ประกอบการคนอื่นเขาจะไปเป็นลูกจ้างอย่าคิดอย่างนั้นเราเรียนรู้จากทุกคนเราเรียนรู้จากสังคมนะครับอยากจะให้มาเข้าเรียนก็ทำ ก็ตั้งใจเรียนนะครับทำงานกลุ่มนะครับมีมีตัวตนในสังคมนะครับอย่าเป็นลืมนะฮะแล้วก็อันนี้สำคัญมากคือตอนเรียนพี่ก็คือทำงานแต่สิ่งหนึ่งที่พี่สำคัญมากคือเสาร์อาทิตย์พี่อ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่มนะพี่ทำอย่างนี้มาตั้งแต่ม สี่ นะครับถ้าไปดูบ้านพี่นี่คือตอนนี้คือพี่เหมือนเป็นห้องสมุดของเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะก็คนจะมาขอยืมหนังสือพี่เปลี่ยนมีมีเด็กในรุ่นรุ่นน้องหลายคนก็ติดหนังสือพี่อยู่ไม่ยอมมาคืนนาที <laughs> ก็ต้องอ่านเยอะนะครับคือเราเรียนในห้องเรียนอะน้องน้องคิดดูมหาลัยเราผลิตเหมือนผลิตหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนกันออกไปดังนั้นที่สิ่งที่สำคัญมากคือ ต้องหาความรู้เพิ่มเติมจากข้างนอกนะครับมันมีโลกเรากว้างใหญ่นะครับอ่านเยอะๆมองเยอะๆคิดเยอะๆเดินเยอะๆเดินไม่ใช่เดินว่าคิดอะไรว่าจะกินอะไรแต่เดินมองว่าเออรอบตัวเราเกิดอะไรขึ้นนะครับเดินไปคิดใช้ความคิดตลอดเวลานะครับและสำคัญมากคือต้องเป็นคนอ่านเยอะนะฮะอันนี้พี่เน้นมากนะครับโอเคครับ
อ่ะพี่แน็กพี่แน็กเดี๋ยวถามพี่แน็กก่อนว่าหนังสือที่พี่แน็กอ่านเนี่ยเป็นส่วนมากเป็นประเภทไหนครับ
เอ่อ ก็มีตั้งแต่ธุรกิจนะครับเรื่องธุรกิจมีมีใครใครสนใจก็หลังไมค์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวมีให้ยืมด้วย <laughs> นะครับหลังไมค์มาก็ได้ธุรกิจอันนี้อ่านนะครับการเงินนะครับการเงินเกี่ยวกับ personal finance นะครับการเงินส่วนบุคคลอันนี้สำคัญมากที่พี่บอกว่าถ้าวันหนึ่งพี่เป็นอาจารย์ที่พี่จะสร้างวิชา Life หนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นมาครับเพราะว่าการบริหารการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและพี่รู้สึกว่าควรจะเอาเป็นวิชาบังคับของมหาลัยเลยด้วยซ้ำไปนะครับเด็กทุกคนต้องสามารถบริหารจัดการการเงินส่วนตัวได้ก่อนที่จะไปบริหารชีวิตของคนอื่นนะครับ แล้วก็พวกจิตวิทยาพี่ก็เคยอ่านแต่ทีนี้ไม่อ่านแล้วเพราะรู้สึกมันซ้ำๆกันละก็หลักๆก็คือเกี่ยวกับธุรกิจนะครับแล้วก็การเงินนะครับก็หลักๆก็ถ้ามีใครอยากจะยืมหนังสืออะไรก็หลังไมค์มาก็ได้เนาะเฟซเฟซพี่หลายๆคนก็น่าจะมีขอขอกันเดี๋ยวก็มี <laughs> เนาะขอขอน้องยิ่งน้องยิ่งน้องซานก็ได้มีเฟซพี่เนาะโอเคครับ
เดี๋ยวนะครับในในส่วนนี้นี่วิชาการเงินส่วนบุคคลนี่เหมือนคณะเราจะเปิดสอนอยู่นะครับเป็นวิชา เอฟ เอ็น รหัสสองแปดหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่แต่แต่ความจริงมันยังไม่พอมันเป็นมันแค่เป็น part หนึ่งแต่ความจริงเรื่องการเงินส่วนบุคคลอ่ะถ้าถ้าอาจารย์ประโพธมีเวลามากกว่านี้อาจารย์ประโพธจะสอนเยอะกว่านี้มากแต่ด้วยความที่ว่าวันหนึ่งเราเรียนอยู่ชั่วโมงครึ่งเนาะอาจารย์ก็ต้องเน้นเรื่องการเงินแต่ความจริงนอกจากปัจจัยด้านการเงินมันมีปัจจัยที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเยอะ อีกเยอะนะครับเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรพวกนี้ความจริงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราเลย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันคือเรื่องใกล้ตัวที่คนทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จต้องรู้จักนะครับ การลงทุนในหุ้นในกองทุนรวมในพันธบัตรหรืออะไรเงี้ยมันคือเรื่องใกล้ตัวนะครับอย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเรียนในสายนี้แล้วเนี่ยถ้าใครอยากอยากจะเริ่มต้นได้ก็หลังไมค์นะฮะอยู่ตรงนี้คงยาวเนาะ
ครับก็ฟังวิธีของพี่แน็กพี่ก็รู้สึกละอายตัวเอง <laughs> ว่าแต่แต่ก็นะฮะแตกต่างไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแค่แปลว่าไม่เหมือนเฉยๆนะก็คือ ถามว่าเราใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับพี่จะคิดเสมอว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้นำมาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะพี่จะไม่ทำนะอย่างเช่นตอนเอ่อ อย่างเช่นเอ่อพี่เนี่ยพี่เป็นคนที่ คือยังไงดีคือไม่กินเหล้านะไม่ไม่เที่ยวนะฮะไม่เที่ยวนี่คือไม่เที่ยวเลยนะ คือว่างปุ๊บจะทำอะไรให้เรามีอะไรบ้างที่มันพัฒนาตัวเองได้ แล้วพัฒนาตัวเองเนี่ยพี่อยากจะให้พวกเราอะรับรู้ตรงนี้นิดนึงไอ้ว่าพัฒนาตัวเองมันหมายถึงอะไรไม่ใช่ว่าเรียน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  คำถามเรียนอะไร อย่างเงี้ยคือแบบแล้วถามว่าโอเคอย่างเช่นเอ่อ เอ่อ แบบอย่างเช่นยังไงดีอย่างเช่นเอ่อน้องพี่มีน้องชายพี่เนี่ย มาเล่นมาเล่นดนตรีทุกวันไปเรียนดนตรีเงี้ยบางคนบอกว่ามันคือการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะมันคือการรีแลกซ์นะแต่ของเขาคือมันคือการพัฒนาตัวเองเพราะว่าเขาก็อยากเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยฮะอย่างเช่นพี่เอ่อ มันมีวิชาอันนึงอะนะเอ่อเอ่อของของคณะพี่ถือว่าพี่โดดแล้วไปเรียนมันเป็นวิชาแบบกฎหมายอะไรแบบนายกตีหัวนายขออะไรใครผิดอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยแต่อันนี้ฟังนะใช้วิจารณญาณเยอะๆอย่าทำตาม <laughs> โอเคนะพี่ก็ แม่คือเรา เราเวลาเรามันมีจำกัดเนาะพี่ก็ไปไปไปนั่งซิทอินอะไรเงี้ยกับพวกรัสเซียศึกษาเงี้ย แบบเวลาว่างไม่ทำอะไร ว่างจริงๆนะ พี่เข้า YouTube เข้า Google เงี้ยฟังพวกอะไรนะพวก เกี่ยวกับพวกสอนภาษาพวกอะไรพวกเนี้ยฮะนั่ง บี ที เอส ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ vocab ใน dictionary รัสเซียท่องเข้าไปท่องเข้าไปท่อง vocab ท่องเข้าไป เนี่ยเอ่อก็เพื่อทักษะด้านภาษาเรื่องงานเนี่ย อะไรก็ตามที่ที่ไม่เกี่ยวกับงานพี่ก็ไม่ทำอย่างเช่นเวลาพี่ไปต่างประเทศเนี่ยฮะพี่ก็เลยดูอะไรบ้างที่มันเอื้อเอื้อกับกิจการเราได้เนี่ย ตอนนั้นไป ตอนนั้นพ่อจะชวนตอนนั้นแม่เออแม่จะชวนไปญี่ปุ่นญี่ปุ่น ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยไม่ไปไม่ไปเพราะมันไม่เกี่ยว คือบางทีมันอาจจะดูเครียดไปนิดนึงแต่แบบแต่พี่ไม่เครียดไงเพราะพี่รู้ว่าเราเราทำทำไมเนี่ยอะไรก็ตามที่เราเรียนรู้และเราได้ใช้นั่นแหละคือสิ่งที่มีประโยชน์เสมอ ต่อให้หลักสูตรที่ยากที่สุดในโลกค่าเรียนแพงที่สุดในโลกเรียนมาแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ เสียเวลา <laughs> คือมันดูแรงนิดแต่ว่าแบบใช้วิจารณญาณเยอะนะโอเคปะแบบแบบสมมติส่งพี่ไปเรียนภาษาอังกฤษเงี้ยแบบโอ้ส่งไปอเมริกาอังกฤษเงี้ยแบบได้ปอเอกแปดใบเงี้ย พี่พี่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอ่ะคือแบบลูกน้องพี่ก็มีอ่ะแล้วเวลาค้าขายอ่ะเราก็ใช้แบบมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับ topic ก็คุยเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยฮะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเรามีภาษาธุรกิจเขาเรียกว่ามัน over value นี้เราก็ไม่เอาตัดทิ้งไป เรายังขาดอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออแม้กระทั่งดูหนังพี่ยังต้องเลือกดูเลยนะ เช่นแบบถ้าเป็นหนังแบบหนังแบบยิงกันฆ่ากันอย่างเงี้ยพี่พี่ก็จะดู
อย่าง Frozen นี่ไม่ดู
นะ
Frozen วอลดิสนีย์อะไรอย่างงี้ไม่ดู
ไม่รู้อ่ะถามว่าถามว่าอ่ะเราเราอ่ะมันก็เหตุผลนิดนึงนะคือเราชอบอะไรอย่างงี้นิดนึงนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่แต่แต่ว่าเหตุผลคือถ้าเราดูเราก็จะคุยกับลูกค้ารู้เรื่อง เนี่ยเออเราก็มีสังคมนะลูกค้านั่งเราไปนั่งคุยนะ Customer Relation Management เงี้ยใช่ไหม เรารู้เรื่องอาวุธมากขึ้นรู้เรื่องปืนมากขึ้นดูข่าวต่างประเทศเนี่ยก็ไอ้เศรษฐกิจไงไม่ดูครับดูว่าใครยิงใครอย่างเดียว ซีเรียอะไรยูเครนรัสเซียยิงกันมันก็เออดูอยู่แค่นี้แล้วมันก็ work คือเราก็มี topic ไงฮะที่จะไปพัฒนาพวกงานของเราได้ อะไรเงี้ยนะเออ จะจะพูดเรื่องไหนก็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 ลืมไปเลยอืม นะฮะก็คือเอ่อชีวิตชีวิตที่ว่าเราเราทำอะไรเราทำอะไรบ้างเนี่ยก็ก็เนี่ย ก็ดูดูว่ามันมี มันมี value กับเราไหมในสิ่งที่เราทำมัน over value ไหมอย่างนี้แต่บางคนแต่เออใช่ใช่พี่จะพูดเรื่องเรียนเรื่องเรียนเรื่องเรียน คือเรียนเนี่ยนะเราอย่าไปคิดว่าการเรียนคือไม่พี่พี่ไม่พูดคำนั้นดีกว่าพี่บอกว่าพี่คิดว่าอ่า พี่คิดว่าการเรียนอ่ะไม่ใช่ทุกอย่าง ในโลกในชีวิตพี่ชีวิตคือการเรียนพี่ต้อง พอพี่คาดหวังมากว่าพี่ต้องได้ สี่จุดศูนย์หนึ่ง พี่ต้องเก่งที่สุดในรุ่นอะไรเงี้ย แต่พี่ไม่นะ พี่ดูว่าเฮ้ยการเรียนอ่ะมันเป็นแค่ part หนึ่งของชีวิต เดี๋ยวมันก็จบไปแล้วใช่ไหม เราอยู่บนโลกกี่ปีอ่ะร้อยปี เรียนยี่สิบปีก็จบแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง อย่างนี้อ่ะแล้วชีวิตเรามีอะไรบ้างอ่ะอ่ะมีงานมีการเรียนเนี่ยมีครอบครัวมีอะไรเงี้ยนะ พี่ว่าเออ งั้นเรียนอ่ะ เอาให้มันผ่านๆก็พออะไรเงี้ยเอ้ยขอย้ำเป็นรอบที่สามใช้วิจารณญาณเยอะๆอย่าทำตามเนี่ยนะตั้งใจเรียนก็อาจจะดีโอเคนะพี่ก็พี่ก็เออ แล้วเรียนมันต้องเท่าไหร่ถึงจะผ่านสองโอเคงั้นกูเอาสอง อะไรเงี้ยเพราะวิชาพี่ก็ C C บวก C C บวกอะไรอยู่เงี้ยตลอดอะไรเงี้ยเพราะแล้วถามว่าเออพี่ก็ไม่ได้เด็กเกเรนี่พี่ก็อะไรก็ตามที่ที่เอ่อที่มัน support ธุรกิจเราพี่ทำอะไรก็ตามที่มัน บางคนบอกว่า เอ่อการเรียนอะไรนะอย่าอย่าเพิ่งทำงานมันกระทบการเรียนแต่พี่จะคิดอันนี้พี่คิดนะ เอ่อการเรียนแม่งกระทบงาน <laughs> อะไรอย่างนี้ พี่ก็เลยจบออกมาได้เกรดเฉลี่ยสองสองสามเนี่ยนี่ก็เออก็ดีก็จบนี่ก็ผ่านนะแต่กิจการเราก็เออมันก็ไม่แย่นะจนจนจนทุกวันนี้ใช่ไหม เออ นะฮะก็เลยอยากจะให้เราเออรู้รู้ว่า เออเราอย่าไปยึดติดกับมันมากนะว่าแบบเออเรียนรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเออ นะก็แบบเดี๋ยวหัวข้อมันคืออะไร
ใช้ชีวิตต่างจากคนอื่นยังไง
โอเคโอเค
โอ้ พี่ผมก็ลืมหัวข้อไปแล้วเนี่ย
โอเคก็คือ เข้าใจซะว่าชีวิตเรามันมีหลายด้านนะเราก็ต้องเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำให้มันดีที่สุดทุกด้านแต่ให้มันดีให้มันเพียงพอนะ โอเค
ครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยใครที่มีคำถามอยากจะถามอะไรเป็นพิเศษถามเกี่ยวกับพี่ๆเนี่ยขอให้เขียนคำถามเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนไปเก็บคำถามมา อ่ะ เออเผื่อมีใครอยากถาม ตอนนี้เปิดโอกาสให้ถามสดได้เลยนะครับ อ่ะน้องน้องครับ
กดไมค์แล้ว
กดไมค์ถามได้เลยครับ
คือพี่แบ่งเวลาคือคณะพาณิชย์อย่างเงี้ยครับคืออยากรู้ว่าพี่จอนนี้ใช่ไหม เออพี่ แบบตอนแบ่งเวลาพี่เรียนที่เนี่ยคือมันจะมีกิจกรรมคณะอะไรเงี้ยร้องเพลงอะไรเงี้ยเออคือมันค่อนข้างใช้เวลาแล้วเราก็ค่อนข้างทุ่มเทให้มันมากเลยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังทุ่มเทให้มันด้วยเออแล้วคราวเนี้ยมันแต่โอเคพี่ไม่ค่อยเข้าเรียนใช่ไหมเออก็อาจจะ เออแต่แต่คราวเนี้ย
ไม่ดีเลย
แต่แต่คือมันมันมันมีทั้งการเรียนมันมีทั้งกิจกรรมเงี้ยแล้วมันยังมีสิ่งที่พี่คิดอย่างธุรกิจของพี่อย่างเงี้ยเออคือพี่แบ่งเวลาไงมันเยอะมากเลยครับ